ปาตุงปาตุงพ่อมีหยังมาฝากน่ะปา
วะ
ด
ได้ว่าลาโอ้ยเจ้าตัวให้ญ่พุ่น
อุ ย
มึงดู
น่ะหนูหยังนะทายชัดๆดูหนูหยังเนี่ย
พูดล่ะ พูดล่ะพูดล่ะโอ้ยพูดล่ะ
โอ้ยเป็นตะปิ้งแซ่บแท้เป็นตะปิ้งแซ่บแท้
เจ้าตัวใหญ่อืม อืมสั้นต่อเขาไป
This
บักหลาเอาบ่บัก
สั้นต่อเขานี่
is.
หลาเอาจักโตบ่เอาโดดเอาเลยเร็ว
นี่ไปสั้นต่อเขานี่
ตี้พุ่นน่ะ โดดเอาโดดเอาเร็วๆโดดเอา
โอ้ย ของหายาก
โดดเอา
ใครอยู่ได้กินได้อยู่ได้กินเนี่ย
เออ
สั้นต่อเขาเลยพี่น้อง
เออ
ก็ต้องไปหาขุดไปหาหางบ่วง
เตี้ย
นี่สั้นต่อแล่นออกมาหลด
อืม
นี่ เนี่ยตัวยิ่งเอา
หมางง
เออตัวน้อยตัวใหญ่ เนี่ยสั้นต่อเขาเนี่ย
หมางงได้มาแต่ทางไหนวะหมางง
หาอยู่หากินพร้อมละ <laughs>
อ้าตัวนี้ก็ใหญ่แท้
อืมเอา
อื
อืมเมื่อคืนนี่ตัวใหญ่กว่านี้เลยเมื่อคืนนี่
อ เขาอยากจับ
อุ้ย
เมื่อคืนนี่ตัวใหญ่กว่านี้ ขึ้น เอา
อ่ะโดดโดดเร็ว
เดี๋ยวแล้ว ประตุ้ง
ซ้ำนี่ละ
รอดแล้ว
อืมลบผลแล้ว
เอ้
อืม
ย บักลาอยากกินนูดดี อ่ะโดดเอาเอาไทยตัวนึงโดดเอาโดดเอาตัวใด
เลือกเอาตัวไหน
เอาตัวใดโดดเอาลูกโดดเอาเร็วโดดเอา
ตัวน้อย
เอาตัวไหนโดดเอา
นี่บ่ ลูกมันนี่
ไปไปปิ้งก่อนเท่าเนาะค่อยกินเนาะ
อืม
อันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้ลูก
เอา
อืมแม่
ซ้ำนี่แหละครับ